ปิดท้ายวันนี้นะคะกันที่ทางจังหวัดลพบุรีค่ะ พบลูกลิงแฝดสามนะคะ ที่ถูกแม่ทิ้งไว้เนี่ยเขาคลอดทิ้งเอาไว้นะคะ ชาวบ้านก็นำตัวส่งสัตวแพทย์เพื่อช่วยชีวิตค่ะ ที่หมอเตยสัตวแพทย์เขตเทศบาลเมืองลพบุรีนะคะ สัตวแพทย์หญิงจุฑามาศสุพนาม หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าหมอเตยค่ะ เล่าว่าลูกลิงทั้งสามตัวได้รับการช่วยเหลือจากนายสมควรเสาศิลา เจ้าของร้านโกตุก๋วยเตี๋ยวอาร์ติสนะคะ แล้วก็นายพุทธิเศษชัยปุวรัตน์เจ้าของร้านลอนดอนค่ะ ช่วยกันนำตัวลูกลิงลงมาจากเสาไฟฟ้าค่ะ โดยเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นลูกลิงแฝดสามเพศเมีย อาการนี่อ่อนแอมาเลยนะคะ ต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง ป้อนนม ป้อนยา ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนด้วยกันค่ะ ส่วนขณะนี้ลูกลิงมีอาการตอบสนองดีขึ้น เริ่มมีการดูดนิ้วมือแล้วก็ลืมตาเวลาป้อนนมนะคะ ซึ่งต้องใช้วิธีค่อยๆหยดแล้วก็ป้อนทุกๆ สามสิบ นาทีค่ะ ส่วนแม่ลิงที่ทิ้งลูกไปเนี่ยหมอเตยเองก็คาดว่าขณะที่แม่ลิงจะคลอดลูกมันก็จะเจ็บและร้องเสียงดังมากค่ะทำให้สัตว์ตัวอื่นๆตกใจแล้วก็วิ่งไล่กัดแม่ลิงอาจจะหนีไปตอนนั้นนะคะแล้วก็กว่าจะกลับมาลูกก็จะโดนตัวอื่นลากไปเล่นกันจนตายแล้วด้วยส่วนเจ้าสามตัวนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะยังมีบุญค่ะที่ยังไม่มีฝูงอื่นเข้ามาทำร้ายมีคนไปช่วยชีวิตไว้ได้ก่อนค่ะ